สืบสารทำรงไทยด้วยใจพักสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสารทำรงไทยด้วยใจพักรายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร,รอกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ นับตั้งแต่ปี2538ที่สมเด็จพระคณิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการส่งเสริมอาชีพขึ้นเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ธุระกันดารห่างไกลมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวพึ่งตนเองได้ช่วยยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนนั้นได้มีกลุ่มอาชีพประชาชนในถิ่นธุระกันดารมีโอกาสเข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริดังเช่นกลุ่มชมรมคนพิการตำบลบึงมาลูที่ใช้ชื่อว่าตวนมาลูที่บ้านตาแทน่นตำบลบึงมาลูอำเภอการทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกดก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่อยู่ในโครงการของพระองค์นะคะกลุ่มนี้เขาทำอะไรมีการเพิ่มศัก,กยภาพให้กับสมาชิกของกลุ่มยังไงบ้างเราต้องให้ทางประธานกลุ่มคุณนาตยามีภูง,งาแนะนําให้เราได้รู้จักกับกลุ่มตวนมาลูกันเพิ่มเติมเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณนาตยา สวัสดีค่ะค่ะคุณนัตยาคะสงสัยจังเลยชื่อกลุ่มกลุ่มตวนมาลูชื่อนี้มีที่มาอย่างไงคะเนี่ยตวนมาลูนี่เป็นชื่อเป็นภาษาเขามรนะคะเพราว่าตวนเนี่ยมาจากปราสาทโดนตวนซึ่งเป็นสถานที่สามพันทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดีสะเกิแล้วก็อำเภอนะคะ,ะอำเภอกันทาระค่ะ,ะแล้วก็ยังยังเป็นตาราสัญ,ญลักษณ์ของประจําจังหวัดด้วยนะคะอืมค่ะแล้วเขาว่า คำว่ามาลูมาลูนี่มาจากชื่อตำบลค่ะตำบลบึงมาลูค่ะแล้วก็เอาแต่แค่ส่วนท้ายอเอาแต่คําว่ามาลูซึ่งเอามารวมกันเป็นตัวมาลูตัวนี้ก็จะแปลว่าอ่อนมาลูนี่แปลว่าภูแล้วก็รวมกันให้มันชื่อมันเป็นชื่อภาษาไทยก็คือภูอ่อนอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเรามองเห็นว่าชื่อเนี้ยมันสะดุดตาเราแต่งตั้งชื่อนี้ขึ้นมาคนมองว่าต่วมาลูคนฟังแล้วก็คือมันจะสะดุดหูคือ่ะใ,ใะให้คนสงสัยส ใช่ค่ะคนก็อยากรู้จักนะว่ากลุ่มนี้ทําอะไรกันใช่ไหมคะแล้วเกิดการรวมกลุ่มรวมตัวกันแบบนี้ได้ยังไงคะก็คือเริ่มจากหนูป่วยหนูป่วยเมื่อปีห้าเจ็ดหนูเริ่มป่วยแล้วเริ่มเริ่มอ่อนแรงขึ้นเรื่อยๆทีนี้ก็ได้ไปทําบัตรคนพิการแล้วก็ได้มีการฟื้นฟูฟื้นฟูอยู่อยู่ที่สถาบันเิียนพอนค่ะแม่หนูก็ได้มีการถักด้วยที่มีพื้นฐานในการถักอยู่แล้วก็วถักงานชิ้นเล็กๆแล้วปีหกหนึ่ง มาคมฟื้นฟูคนพิการอำเภอกันทารักษ์ได้มีการสร้างเครือข่ายในระดับอำเภอ,อแต่งตั้งชมรมคนพิการขึ้นหลังจากมีชมรมในระดับตำบลได้มีการจัดอบรมโครงการสนับสนุนให้กับคนพิการอยู่เรื่อยๆจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหาจากสำนักง,งานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชรีสะเก็ตอะคะ่ะค่ะค่ะแล้วก็ได้มีการจัดอบรมมีความรู้ในการถามแห้กับ สมาชิกให้กับคนพิการหรือว่าผู้ดูแลคนพิการที่อยู่กับบ้านซึ่งไม่มีไรายได้ได้ส่งเข้าไปเป็นกลุ่มเป้าหมายกระปบื้องรวมกับมามีความรู้กลับมาก็คือแล้วก็มีมีวิชานะคะ <c oughs> มีวิชาสามารถถักได้ถักนี่หมายถึงว่า <c oughs> ถักอะไรบ้างคะถักโคเชใช่ค่ะถักโครเชถักเป็นงานชิ้นเล็กๆที่ชิ้นไม่ใหญ่มากค่ะเช่นถักยาลัดผมพวงกุญแจ กระเป๋าใบเล็กๆสําหรับใสเหรียนอย่งางเงี้ยค่ะใส่สตางแล้วช่วงแรกของการรวมกลุ่มเนี่ยค่ะบรรดาสมาชิกมารวมกันได้ยังไงอะคะก็คือมันเป็นหมู่บ้านมันแล้วก็เหมือนกับเราแนะนํากันอะค่ะชวนเพื่อนอะค่ะชวนเพื่อนที่พิการด้วยกันนะคะ มารวมกลุ่มทํางานด้วยกันค่ะอะพอเรามาเริ่มตั้งกลุ่มมาทํางานด้วยกันแบบนี้แล้วผลงานที่เราผลิตขึ้นมามีอะไรบ้างคะแล้วเอาไปจําหน่ายที่ไหนเริ่มแรกเราก็ยังไม่มีตลาดค่ะเราจะเป็นการออกล้านออกอล้านจากเวลาสํานักง,งานพฒนาสังคมมีการจัดก,กิจกรรม,มหรือว่านงานภาครัฐในจังหวัดมีการจัดก,กิจกรรมเราก็จะได้ไปออกล้านแล้วก็ไม่มีตลาดจากที่ไหนค่ะจนกระทั่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมสมเด็จพระเทพพหลราชสุดาได้สเสด็จมาที่อำเภอกันทารักษ์ค่ะที่ทางชมรมแล้วก็ทางสมาคมได้มีโอกาสได้ได้ซ่อรับเสด็จพระองค์ท่านนะคะอืมค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือเลยได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริของพระองค์ท่านเลยหรอคะก็หลังจากหนึ่งวันที่พระองค์ท่านสเสด็จก็มีเจ้าหน้าที่มาติดตามอะคะ่ะเขาเข้ามาดูผลงานแล้วก็มาสอบถามว่านที่มายังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งในโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริอ่าค่ะแล้วหลังจากที่เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านนะคะที่ทรงรับไว้ในโครงการตั้งแต่ปี2562กลุ่มตัวนมลูของเราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะก็คือสมาชิกก็มีมีรายได,ได้มีอาชีพนะคะมีรายได,ได้มีอาชีพสามารถ ต้องเสริมให้กับครอบครัวหรือว่าร mm. ุนเจ้อครอบครัวได้ได้บ้านถึงไม่ได้มากแต่ก็ยังพอได้อ่ะคะ่ะอืเพราะว่าลาพังแต่ครอบครัวอย่างพิ่ครอบครัวคนพิการที่รุนแรงมากๆต้องฝ้ากันทุกวันอย่างเงี้ยคะ่ะก็มีแค่เบี้ยความพิการแปดร้อยมันก็ไม่พอไม่พอกันใช้จ่ายอยู่แล้วถึงเราจะมีสวัสดิการของหลักประกันสุขภาพที่ให้ท่าอ้อมอย่างเงี้ย <c oughs> มันก็ไม่พอมันไม่พออยู่แล้วอะคะ่ะ และเห็นว่าได้รับพระราชทานเครื่องมือล่ะคะเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องเครื่องมืออุปกรณ์นี้ได้ค่ะทางทางกลุ่มก็ได้รับพระราชทานเป็นเครื่องมืออุปกรณ์เช่นจกักรแล้วก็อุปกรณ์พ็กเกจจิ้งค่ะมาไว้จัดสินค้าให้มันดูน่าซื้ออย่างนี้ยค่ะเราได้รับพระราชทานความช่วยเหลือมาเป็นวัสดุอุปกรณ์ทําให้เราช่วยลดต้นทุนการผลิตลงไปได้ด้วยใช่ไหมคะแบบนั้นใช่ค่ะอืมค่ะ แล้วในเรื่องของการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้ายังไงด้วยไหมคะก็มีจำหน่ายในช่องทางออนไลน์นะคะใ,ในเพจ Facebook เพจเฟซบุ o กส่วนมาลูนะคะกลุ่มพัฒนาอาชีพคนพิการและผู้ดูแลคนพิการบ้านตาแท่น,นะค,ะค่ะค่ะวันนี้เรามีสมาชิกกลุ่มกันกี่คนคะเนี่ยคุณนัตายาปัจจุบันเหลือสิบแปดคนนะคะทั้งที่เป็นผู้พิการแล้วก็ผู้ดูแลผู้พิการใช่ไหมคะที่อยู่ในกลุ่มด้วยกันค่ะอ่าค่ะ แล้วชิ้นงานที่เราทำนี่คือเป็นงานโคเชอย่างเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่าทำงานอย่างอื่นด้วยม,มีงานโคเชค่ะแล้วก็มีงานจากสารเม้ไถ่ก็จะเป็นวพวกกระติบข้าวเหนียวอย่างเงี้ยค่ะงานจากสารนี่จะเกิดจากผู้พิการที่เป็นผู้สูงอายุาอะ<า>ค่ะซึ่งมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วไอพิการที่อายุน้อยก็ยังจะไม่ได้อ่ะค่ะอาย,อยุน้อยก็ทําโคเชเป็นคนละแบบค่ะ,คะเพราะว่ามันเป็นการเริ่มจากถักได้ ะจะง่ายกว่ามีทั้งผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมคะเนี่ยใช่ค่ะอค่ะแล้วตอนนี้มีการพัฒนาศักยภาพแล้วมีการต่อย,ยอดงานของกลุ่มยังไงบ้างคะพอมันจะมีกองคุณสเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการนะคะค่ะซึ่งมันเป็นตอนนี้มันเป็นมันเป็นสวัสดิการของคนพิการที่สามารถกู้ย,ยืมเงินประกอบอาชีพได้เราจะการต่อยอดตรงนี้ก็คือ ผู้พิการบางคนที่ที่อยู่ในกลุ่มเราก็อาจจะเอาไปต่อยอดเองค่ะก็คือซื้อวัสดุเองแล้วก็คือแต่ไม่มีตลาดมาสามารถนำมาฝากขายกับเราอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะแต่ตอนนี้ของกลุ่มเราก็คือมีเป็นโลโก้ของเราเองใช่ไหมคะของตัวมาลูทำเป็นโลโก้ด้วยถ้าสมมุติว่า ไม่ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมจากพระองค์ท่านคุณนัตยาคิดว่ากลุ่มของเราจะยั่งยืนแล้วก็เป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นไหมคะคงคงไม่อ่ะค่ะหนูว่าเพราะคงไม่เพราะว่าหลังจากที่พระองค์ท่านรับกลุ่มไว้คือการตลาดมันมันดีขึ้นอ่ะคะย่อยขายมันเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะคนที่ถักให้เราประจําอย่างเงี้ยผู้พิการหรือว่าผู้ดูแลเนี่ยคือเขาก็ได้งานเพิ่มขึ้นค่ะถักเลยมันก็ทํบางคนก็เขาก็ทําเยอะๆแล้วก็เอามาส่งมันก็ ตังคือมันได้ตังเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือมันสามารถทําอะไรประกอบอาชีพหรือว่าส่งเสริมในครอบครัวได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอืมก็คือมีอไรายได้แน่นอนแล้วแหละจากช่องทางนี้แล้วมีราย<ฆ>ได้เพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่ามีคนสนใจผลิตภัณฑ์เราเพิ่ม,<ฆ>มค่ะอ่าค่ะแล้วตอนเนี้ย กลุ่มงานที่เราทำเมื่อสักครู่บอกว่ามีเป็นสารกระติบใช่ไหมอ่าเป็นงานจากสารแล้วก็มีงานโคเชงานโคเชนี่ทําเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะงานโคเชมันก็ถักไปทั่วไปเหละค่ะจะเป็นกระเป๋ามีพวกกุญแจมีผ้าเช็ดมือมีเป๋ายาดมมีผ้าพันคอมีหมวกผ้าโพกผมอะค่ะจะเป็นกลุ่มตลาดไว้รุ่นหน่อยค่ะ อันนี้กลุ่มตลาดัยรุ่นคือพอเราผลิตเสร็จปุ๊บเรามีช่องทางจําหน่ายเห็นบอกว่านอกจากทางทางหน้าเพจอย่างที่คุณนัตยาบอกเพจของตัวนมาลูแล้วก็จะมีการไปจําหน่ายที่ร้านภูฟ้าด้วยใช่ค่ะเราก็จะได้เได,ได้ได้คําสั่งซื้อมาเราจะได้ส่งสินค้าปีหนึ่งอยู่สี่ครั้งสามเดือนส่งครั้งสามเดือนส่งครั้ง,ส,ง,งส่งไปที่ร้านภูฟ้าค่ะตลาดหลักที่นี้สมาชิกแต่ละคนจะได้รายการไปทําคนหนึ่งทํายาแล้วผมคนนึงไปทํา ใายของแม้คนนึงไปทํากระเป๋าอย่างเงี้ยคะ่ะค่ะแล้วเราก็จะมารวมกันแล้วก็ส่งไปที่ร้านทูปา้าอืมค่ะเวลาเรารวมกลุ่มกันเราพูดคุยกันถึงเรื่องงานที่เราทําอยู่แล้วเราได้เป็นสมาชิกในโครงการมีเคยมีการคุยไหมคะว่าดีจังเลยที่พระองค์ท่านมาช่วยอะไรแบบนี้มีใครเคยคุยกับคุณนัตยาไหมในกลุ่มก็มีค่ะเพราะว่าเราลราทำเราจะมีสมุดฝากงานให้ด้วยเวลามาทําเขาก็จะมาฝากเขาก็บอกโครงการนี้มันดี เพราะว่ามันมีสมุดมาฝากเอาเวลามาฝากงานจากครั้งเขาเขาจะเหมือนกับสมุดฝากฝากตางงังค์ค่ะมีรายรับรายจ่ายของของสมาชิกแต่ละคนอืมเขาก็เห็นร,รายได้ของตัวเองเป็นกรอบเป็นกังใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าคุณผู้ฟังที่เขาฟังอยู่ตอนนี้แล้วเขาสนใจอยากมีส่วนช่วยเพิ่มกำลังใจให้กับสมาชิกของกลุ่มสามารถอุดหนุนสินค้าได้จากช่องทางไหนบ้างนะคุณนัตยา ก็จะมีช่องทางเพจทางเพจเ c e บุ o กนะคะตัวนมาลูกลุ่มพัฒนาอาชีพคนพิการและผู้ดูแลคนพิการบ้านตาแท่นนะคะแล้วก็ติดต่อมาหา,าประธานโดยตรงกราา็ได้ค่ะเบอร์โทรศูนย์เ4้าแหค่ะค่ะหรือว่าถ้าบางคนอยู่กรุงเทพไปที่ร้านภูฟ้าก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ของตัวนมาลูเหมือนกันเนาะ ใช่ค่ะอืมค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณนัตยามากที่มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็ขอส่งกําลังใจให้กับสมาชิกของกลุ่มในโครงการของพระองค์ท่านด้วยนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็นั่งทํางานอย่างมีความสุขนะคะขอบคุณนะคะบ๊าสดียค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS100 ค่ะทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร,รค่ะ www.rdpb.go.th รวมไปถึงทางหน้า Facebook ของสำนักงานกปร,รด้วยนะคะติดตามรายการสืบสารทำรรงไทยด้วยใจพักได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำนักงานกปรร,ร่วมสืบสารงานพระราชดำริ thank <laughs> you